สังเกตการเกิดดับไปเรื่อยๆ เราจะรู้อริยสัจสี่ข้อที่สี่ คือมรรคหนทาง เข้าสู่ความไม่ตาย นั่งดูไปดูไปดูไปเห็นการเกิดการดับการเกิดการดับไปเรื่อยๆถามว่า ประโยชน์อะไร ปัญญาอะไรจะได้ พระเจ้าอุปมากับสาวกอย่างนี้ ท่านก็ ถามสาวกว่าเธอเห็นคนที่ลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผาไหม สาวกบอกเห็น เธอรู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกลากไปกับพื้นแล้วเอาไฟเผาไหม สาวกบอกไม่เห็นรู้สึกเลย พระเจ้าบอกอ่ะทำไมไม่รู้สึกล่ะ สาวกก็ก็นั่นมันกิ่งไม้มันไม่ใช่เรา ถูกต้องไหม ง่ายๆตอบง่ายๆอย่างนี้แหละก็มันกิ่งไม้ไม่ใช่เราพระเจ้าบอกนั่นแหละถูกต้อง ทำยังไงปัญญาตรงนี้จะเกิด ปัญญาตรงนี้จะเกิดเพราะการเห็นการเกิดการดับ ถ้าโยมสังเกตทั้งวัน สังเกตสุขทุกข์อย่างเดียวก็ได้ เวทนา